พี่พัน มานี่หน่อย พี่พันมานี่นะ
เอาป้าสอยเอาไหนเอาไหนเลือกเอาเดี๋ยวก่อน มันก็หนาฟังเดี๋ยว ไม่
58พอดีเลยเด็กมงคล
เปิด ตอนนี้เริ่ม จัดรางวัลให้คนครับพอตามเบอร์นะครับตามเบอร์
ได้โคก ได้โคก ได้โคกตำส้ม เป็นนานหูจักนานเหรอ เตาแก๊สมือถือ แต่ปิ้ง กับกิจกรรมการจัด งานย้อนยุค การสอยดาวแล้วก็ของขวัญที่วัดนะฮะ
อ๋อการสอยดาวก็คือในรูปแบบของที่ว่า ชาวบ้าน เวลาที่เขาได้มา ที่วัด ของที่วัดมีอยู่แล้วบางคนก็ต้องการบางคนก็อยากจะได้แต่มันหลายหลายคนก็คิดว่าเพื่อเป็นการที่ว่าให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินก็เลยเป็นการที่ว่าทำจัดสอยดาวและแต่โชคของใครได้ไป อย่างหนึ่งก็คือว่าที่ปัจจัยที่ได้มาก็เป็นการบำรุงเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้ววันนี้ให้มันสนุกสนานขึ้นศรัทธาก็เขาก็ชอบ ความจริงของอะไรบางอย่างนี่มันก็มันบางอย่างมันก็มีอยู่แล้วบางอย่างก็ที่เราได้มาแล้วก็เอามาให้อย่างพัดลม พัดลมกระติกน้ำแล้วก็มีของอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่เครื่องใช้อ่ะเครื่องใช้ส่วนตัวอะไรพวกนี้เราก็มารวมจัดไป ราคามันก็มากกว่าที่ว่าที่20 บาท แต่ว่าเอาให้ความสนุกสนานศรัทธาเขาชอบกันสนุกสนาน